สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นหลักหน่วยล่างนะคะ สูตรใหม่ คลิปนี้จะมีทั้งหมด 2 สูตรนะคะ สูตรที่ 1 นะคะ ใช้รางวัลที่ 1 หลักหมื่น ใช้รางวัลเลขท้าย 2 ตัว หลัก 10 บวกตามด้วย 5 นะคะ คงที่ 1 นะคะ บวก 5 บวก 5 คงที่นะคะ ได้ 11 นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะก็คือ 1 2 3 นะคะ เลขที่ออกนะคะ 6 6 3 6 3 นะคะ เข้าที่ 3 นะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะ 9 บวก 6 นะคะ เป็น 15 บวก 5 คงที่เป็น 20 นะคะ เลขเด่นคือ 0 1 2 นะคะ เลขที่ออก 3 1 เข้าที่ 1 นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ 0 บวก 3 บวกตามด้วย 5 คงที่นะคะ ได้ 8 9 0 นะคะ เลขที่ออก 58 เข้าที่ 8 นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ 7 บวก 5 นะคะ เป็น 12 12 นะคะ บวก 5 คงที่เป็น 17 เลขเด่นที่ได้คือ 7 8 9 นะคะ เลขที่ออก 7 7 เข้าที่ 7 นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ 7 บวก 7 นะคะ เป็น 14 บวกตามด้วย 5 คงที่ได้ 19 นะคะ เลขเด่นคือ 9 0 1 นะคะ เลขที่ออก 6 1 เข้าที่ 1 นะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะ 5 นะคะ บวก 6 เป็น 11 บวก 5 คงที่นะคะ เป็น 16 เลขเด่นที่ได้คือ 6 7 8 นะคะ เข้าที่ 7 นะคะ หลักหน่วย ส่วนตัวเลขว่าถัดไปเนาะ ตัวเลขนะคะ งวดถัดไปเนาะ 4 นะคะ หลักหมื่น บวกนะคะ 8 หลัก 10 บวกนะคะ 5 คงที่ 4 บวก 8 เป็น 12 12 บวก 5 นะคะ เป็น 17 7บวก1นะคะ ได้8 8บวก1นะคะได้9สูตรที่1นะคะตัวเลขที่ได้นะคะก็คือ7 8 9นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะสูตรที่1เนาะเดินมาค่อนข้าง ดีนะคะเดินมาทั้งหมด6งวดเนาะยังไม่ยาวนะคะงวดต่อไปเนาะถ้าไม่หลุดเนาะก็เป็นงวดที่7นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะ สูตรที่2วิธีการคำนวณนะคะใช้รางวัลที่1หลักหมื่นแล้วก็หลักร้อยนะคะบวกตามด้วย3คงที่4นะคะ บวก3บวก3นะคะได้10ตัวเลขที่ได้คือ0 1 2 3นะคะใช้ตัวเลข4ตัวนะคะสูตรที่2เลขที่ออก50เข้าที่0นะคะหลักหน่วย ต่อมานะคะ1บวก8นะคะแล้วก็บวกตามด้วย3คงที่ ได้12นะคะตัวเลขคือ2 3 4 5นะคะเลขที่ออก6 3เข้าที่3นะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะ9บวก8นะคะ บวกตามด้วย3คงที่9บวก8เป็น17 17บวก3เป็น20เลขเด่นที่ได้คือ0 1 2 3นะคะเลขที่ออก3 1เข้าที่1นะคะหลักหน่วย ต่อมานะคะ0บวก3นะคะแล้วก็ บวกตามด้วย3คงที่ เลขเด่นที่ได้นะคะก็คือ6 7 8 9เลขที่ออก58นะคะ เข้าที่8หลักหน่วย ต่อมานะคะ7บวก6นะคะเป็น13บวก3คงที่เป็น16เลขเด่นที่ได้คือ6 7 8 9นะคะเข้าที่7เลขที่ออก77นะคะ ต่อมานะคะ7บวก9นะคะเป็น16 16บวก3นะคะ เป็น19ตัวเลขที่ได้คือ9012นะคะ เข้าที่1หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ5บวก6นะคะแล้วก็บวกตามด้วย3คงที่5บวก6เป็น11 11บวก3เป็น14ตัวเลขที่ได้ก็คือ4 5 6 7นะคะ เข้าที่7หลักหน่วยนะคะ ส่วนตัวเลขงวดถัดไปนะคะ วิธีคำนวณนะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ ใช้รางวัลที่1เนาะหลักหมื่นแล้วก็หลักร้อยนะคะ4บวกนะคะ8หลักร้อย บวก3นะคะคงที่4บวก8นะคะเป็น12 12บวก3นะคะเป็น15 5บวก1นะคะได้6 6บวก1ได้7 7บวก1นะคะได้8ตัวเลขที่ได้นะคะก็คือ5 6 7แล้วก็8นะคะ สูตรนี้นะคะเดินมาทั้งหมด7งวดนะคะงวดต่อไปเนาะถ้าไม่หลุดก็เป็นงวดที่8นะคะ สูตรที่1เนาะ สูตรที่1นะคะเดินมา6งวดนะคะงวดต่อไปเป็นงวดที่7เนาะถ้าไม่หลุดตัวเลขที่ได้นะคะสูตรที่1ก็คือ7 8 9ตัวเลขเนาะก็จะชนกันที่7 7แล้วก็8นะคะ สูตรที่1นะคะ7แล้วก็7 8 9นะคะ สูตรที่2 5 6 7เนาะตัวเลขนะคะ ชนกันที่7แล้วก็8นะคะ คลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ